หนึ่งสองสามสวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับมาครับวันนี้ กินข้าวแลงนำกันครับ แซ่บๆนำกันพี่น้องนี่ครับปลาแซลมอนแน่ปิ้งหมูแน่ทอดมันปลาแน่อันนี้ของหนูลูก ของหนูเข้าไป
อืม
ของหนูหมดเลยนี่ เออ
หนูข้าวให้ยังไงอะหนู
เอาดี
ครับ
จะกินหมดเหรอ
มาเขามาพี่ลูกครับมา ลาบไก่ ลงมานั่งที่เลยลูกเออ นั่ง เบิ้ง ทอดมันปลาตลาดช่องเม็กพี่น้อง
อะไรอ่ะ
ทอดมันปลาลูกชิมดู
อืม
นี่ปิ้งตับ จำกับเจียวปลาแซลมอน กินยำได้แจ่มยำนั่นพี่น้อง โอ้ หลับไก่อยู่ ข้าวเหนียว มาโดนผด รสชาติเป็นไง
ทำดี
ผัก
เหนียว
อร่อยไหมลูก อร่อยไหมยัง
เหนียว
นี่ ทอดมันปลาไม่ลองอร่อย
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเลย
อืม กินแล้ว
ตับครับ ลองจำกับเจียวอัน แซลมอนพี่น้อง
ใส่ข้าวด้วย เดี๋ยวหนึ่งขวดเอง
อืมอยากน้ำเย็น
แล้วผมกินขนมปังพี่น้อง มันฝรั่ง ขนมปังน้ำเขานะครับ ปิ้งหนังไก่ เสียบของเพิ่นอยู่พี่น้องลาบไก่ ออกไปบ้านค
บบบบบ
ตัวนี้แซ่บกว่า อืม อืม
ไม่เอา มัน ไม่เอามันเหนียว
เอาตัวไหนเหรอไม่เอาเหรอ
มันเหนียว
เอาไว้นี่
กินดี
ดีลูก
จะไม่ออก
ค่อยเคี้ยว ค่อยเคี้ยวลูก จะข้ามไหมล่ะ
หมูปิ้งก็มีเลย
สำหรับคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ